กลับมาเจอกันกับเว็บไซต์ vecteezy dot com อีกหนึ่งครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมจะสอนวิธีการทำปก YouTube ง่ายๆใน vecteezy dot com นั่นเองนะครับ สำหรับขั้นตอนในการทำงานนั้นจะเป็นยังไงติดตามรับชมคลิปวันนี้กันเลยดีกว่านะครับซึ่งตัวอย่างจะเป็นลักษณะตามที่ผมโชว์ตรงนี้นะครับรองรับภาษาไทยครับสระลอยสระจมครับสามารถทำได้แต่ว่าฟอนต์นั้นจะไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ สำหรับวิธีการเข้าไปทำงานก็พิมพ์ครับ ลงไปในตัว ยู อาร์ แอล นะครับนี่นะครับ vecteezy นะครับ .com นะครับลง ยู อาร์ แอล ข้างบนตรงนี้นะครับ กดลงมาเรียบร้อยแล้วจะเข้าสู่หน้าต่างหลักของตัวโปรแกรมนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม อ่า นี่เราไม่ต้องสนใจมันครับ sign in อะไรให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไปเลือกคำว่า template data นะครับ ตรงนี้นะครับ กดลงไป ครับ มันก็จะเข้าสู่หน้าต่างของ template นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างครับ มันก็จะมีคำว่า YouTube Thumbnail อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาเลือกข้างหลังนะครับ เลือกคำว่า View All ข้างหลังตัว YouTube Thumbnail นะครับ กดลงไปหนึ่งครั้ง ปุ๊บ มันก็จะเข้าสู่หน้าต่างของทางด้าน YouTube Thumbnail นะครับ จะมีทั้งหมดอยู่แปดหน้าให้เราเลือกครับ ว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับ เราก็กดไปนะครับ ชอบแบบไหนนะครับ เราก็กดแบบนั้นไปนะครับ อยากได้แบบไหนก็กดไปเรื่อยๆครับ มันก็จะมี หลากหลายรูปแบบให้เราเลือกครับ ทั้งท่องเที่ยวทั่วไปนะครับ ออกกำลังกายเทรดต่างๆนะครับ เลือกได้เลยครับ อาหารอะไรอย่างนี้นะก็มีให้นะครับ เลือกให้มันเหมาะสมกับปกของเราครับ กับการใช้งานของเรานะครับ สมมติว่าผมเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าต่างหลักของมันนะครับ ก็คือหน้าต่างที่ทำการแก้ไขเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ ก็คือหน้าต่างนี้แหละนะครับผม นะ อย่างแรกครับเราก็จะไปเปลี่ยนรูปภาพก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็มาที่โฟโต้นะครับ พิมพ์ว่าอะไรก็ได้นะครับ จะเป็น food แบบไหนก็ได้ แต่ผมจะเขียนว่า Thai food นะครับ แล้วผมก็จะเอาภาพนี้แหละนะครับ มาวางไว้นะครับ หมุนนะครับให้มันตรงกันนะครับแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วมาใช้เครื่องมือตรงนี้นะครับ เครื่องมือ crop นะครับ การหดมันให้มันเท่ากับของเดิมนะครับ กดลงไปหนึ่งครั้ง นะครับ แล้วก็ลากมันเลยนะครับ ลากให้มันเท่ากับของเดิม นะครับ ของเดิมถ้าเราไม่เอาเราก็ลบทิ้งนะครับ กดdelete ทิ้งได้เลยนะครับแบบนี้ แล้วก็ขยายให้มันดูใหญ่ขึ้นมานิดนึง เรียบร้อยละ ตอนนี้เราได้ รูปภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาของเราครับ เราก็จะไปเปลี่ยนโลโก้นะครับ เป็นโลโก้ของเรานะครับ วิธีการเปลี่ยนโลโก้ก็คือนะครับ มาที่ตัว my file นะครับ ตรงนี้นะครับ my file นะครับ ตรงนี้นะครับ กดไปปุ๊บครับ เลือกคำว่าอัปโหลดไฟล์นะครับ ก็คือ เราจะเอาไฟล์จากเครื่องของเรามาวางไว้ในตัว นี้นะครับ กดอัปโหลดไฟล์ปุ๊บนะครับ ไปตามหาที่อยู่ให้เรียบร้อย ซึ่งผมจะใช้โลโก้นี้นะครับ ในการทำปกวันนี้นั่นเองนะครับผมนี่นะครับโลโก้นี้นั่นเองนะครับ โอเค กดแป๊บๆหนึ่งครับ มันก็จะโผล่ขึ้นมาตรงนี้ให้เราเลือกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลากมัน มาวางไว้ในนี้ได้เลยนะครับนี่ ครับ ย่อหดขยายครับ จะวางไว้ตรงไหนก็ได้แล้วแต่เราครับ จะวางตามปกติของมันก็ได้ครับ วางอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ไปพิมพ์ชื่อแบบนี้ก็ได้ครับอ่าเรียบร้อยแล้ว ต่อมาครับ เราก็จะมาทำการเปลี่ยนแก้ไขนะครับ ตรง หัวข้อของอาหารของเราเองนะครับ อันนี้นะครับเราก็ขยายมา หดลงมาครับ แล้วก็ย่อตัวอักษรครับให้มันเล็กๆลงนะครับ โอเคนะครับ มีทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ มันจะตั้งค่าเป็นฟอนต์แบบนี้ให้นะครับเนี่ยฟอนต์เราสามารถเลือกได้จากตรงนี้นะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกเยอะมากเลย แต่ภาษาไทยเนี่ยจะได้แค่นี้นะครับ พิมพ์ไปปุ๊บมันก็จะไม่ได้แล้วนะครับเนี่ยเลือกได้แค่ฟอนต์เดียวนะครับภาษาไทย อาจจะเลือกได้น้อยหน่อยนะครับ หนา เอียง เส้นมีหมดนะครับ ตัวนี้ นะครับโอเคผมอยากได้เส้นแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เราก็จะหดมาให้มันเท่าๆกันหน่อยนะครับ หรือเราจะเอาไปวางไว้ตรงไหนก็ได้ เราจะลบทิ้งเลยก็ได้นะครับ ลบทิ้งก็อย่างนี้นะครับ ตะลงตะหลิวออกไปนะครับ อ่า ปึ๊บ ปรับแต่งให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ Subscribe นะครับ ก็เป็นยายน้อย ชวนชิมนะครับ แบบนี้ โอเค หดลงมานิดนึงนะครับ ให้มันตรงนี้หน่อยเหลื่อมๆหน่อย หลังจากนี้เราจะมาใส่ไฟกันนะครับ หลังจากนั้นครับเรามาที่คำว่า element นะครับ กดคำว่า element ตรงนี้นะครับผม กดไปหนึ่งครั้งนะครับ มันจะมีเฟรมนะครับ กรอบภาพกับกราฟิกมาให้เรานะครับ อันนี้นะครับเราก็เลือก เป็นกราฟิกนะครับ ตัวนี้นะครับ เลือกกราฟิก นะครับ แล้วก็กด see all ด้านหลังนะครับ ปึ๊บกดไปปั๊บมันก็จะมีเป็นโหมดโหมดแบบนี้มาให้เรานะครับผมต่อมาครับเราก็จะใส่ไฟนะครับ แล้วก็มาพิมพ์ช่องค้นหาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกไฟที่เราชอบครับว่าเราชอบไฟแบบไหนนะครับ สมมติว่าผมจะใส่ตรงอาหารที่มันเป็นไฟลุกหน่อยนะครับ ก็คือตรงแบบเนี้ย นะครับบรรลัยกันเข้าไปนะครับ ใส่สีให้เรียบร้อยครับ สีแดงไปนะครับโอเค หาเหลี่ยมก่อนครับย่อหดลงมาครับหมุนให้มันเท่ากับขนาดของจาน แบบนี้นะครับปึ๊บ เหลี่ยมได้ไหม โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วนะครับก็ไปหาไฟล์เพิ่มนะครับ โอเค มาปรับใหม่สีส้ม นะครับ ย่อลงมา ให้มันอยู่ตรงข้างล่างตรงนี้ นี่แบบนี้นะครับนี่เราก็ปรับแต่งตามที่เราต้องการได้เลยครับเราจะแบบไหนก็ได้แล้วแต่สไตล์ในการปรับแต่งให้มันดูน่าสนใจนั่นเองนะครับเอาเป็นแบบไหนดี ครับแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะครับตัวนี้นะครับเบอร์ นะครับ สว่างนะครับ ซีเปียนะครับ ขาวดำนะครับเส้น นะครับ แล้วก็ฟุ้งนะครับตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะครับ ของเราก็จะมีการไล่สีได้ด้วยนะครับแบบนี้นะครับ สีแดง กับสีเหลืองนะครับนี่ แล้วก็มาปรับ นะครับให้มันวนๆ แบบนี้แล้วกันตรงลูกชิ้นแล้วกัน โอเค หลังจากนั้นครับเราก็กดดาวน์โหลดนะครับปึ๊บ พี เอ็น จี เจาะใสไหมนะครับเป็น JPEG หรือเป็นอะไรได้หมดเลยนะครับ โอเคผมว่าผมเป็น JPEG นะครับ กดดาวน์โหลดนะครับ เรียบร้อยครับเราก็จะได้ปก YouTube แบบนี้มาใช้งานใน YouTube ของเรานะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอจากลากันเพียงนี้ครับพบกันสำหรับคราวหน้าสวัสดีครับ